ค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์เช้านี้พาพี่พาน้องมาเก็บผักไปนึ่งปลากันค่ะ ผักชนิดแรกที่เราจะเก็บกันก็คือบักฮุ่งเฮิมค่ะ ต่อยกันเลยค่ะพี่น้อง นี่เอาหน่วยใหญ่เนี่ยเลยค่ะ เฮิมล่ะ ไปเลยนะคะปิ๊บปิ๊บปิ๊บได้มาได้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  เอ๊ะ เอ๊ะ ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ค่ะผักชนิดที่สองที่เราจะเก็บนั่นก็คือคะน้านี่เองค่ะคะน้าปลอดสารค่ะปลูกเอง เอาไปผัดค่ะมื้อนี้อ้อไปนึ่งค่ะบ่ได้เอาไปผัด เอาไปนึ่งกิน ไปนึ่งใส่กับบันบักหุ่งเฮิมนะคะ ห้อยนอนกิน บ่ได้ฉีดยา ผักคะน้านี่เราบ่ต้องเอาหลายค่ะ เอา พอซ้ำหนึ่งนี่ค่ะไปนึ่งใส่กับบักหุ่งเฮิมบักหุ่งเฮาก็หน่วยใหญ่อยู่เนาะ ตึ๊บ ร้านผักของ บ้านของนางหญิงนี่ค่ะปลูกเองกินเอง เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเขาก็จะเก็บตะไคร่นะคะ ไปใส่อัน หม้อนึ่งปลาเฮานะคะ นี่ค่ะได้บักพริกอ่อนนำเก็บบักพริกอ่อนมาน่ะ นี่ค่ะได้ตะไคร่แล้วไปใส่หม้อนึ่งโอเคค่ะ ค่ะเฮาก็จะ หลังจากเฮาล้างผักสะอาดแล้วนะคะเฮาก็จะเอาผักใส่หม้อนึ่งนี่ค่ะหม้อซึ่งที่เฮาเตรียมไว้ เรียงเลยค่ะอุ้ยเก็บมาได้น้อยเลยบักหลายเนี่ยค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ เรียงผักให้เป็นระเบียบค่ะ อือฮึ เราใส่ใบตะไคร้ไว้ข้างใต้นะคะเพื่อความ หอม เพื่อความหอมค่ะ เรียงผักให้เป็นระเบียบ โอ้ยผักเต็ม ซึ่งเลยค่ะใครอยากกินก็มากินได้นะคะ <laughs> มากินนำกันได้ค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือปอปลา เอือไปแล้วค่ะเอือไปเต็มหมดคืนพุ่น เอาปลาใส่ลงไปแล้วนะคะ เรียงให้เป็นระเบียบเหมือนกัน ค่ะ กระเทียม เท่ากับเอาเกลือโรยนะคะ โรยให้ทั่ว แล้วมันก็จะซึมออกไปเองค่ะขนาดนั้นค่ะ ปิดฝา นี่ค่ะเข้าไปหนึ่งกันเลย นี่ค่ะ ปึ๊บ รอสุกค่ะ ค่ะ นี่คือ หลังจากหนึ่งซุกแล้วนะคะหนึ่งปลาซุกแล้วหนึ่งผักซุกแล้วตำแจ่วบักพริกอ่อนก็ นี่ค่ะถ้วยแบบใหญ่เลย แล้วก็มีข้าวเหนียวหนึ่งกล่องใหญ่ค่ะ ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องนะคะหนึ่งปลาตอนเช้าแซ่บๆนำกันค่ะ สำหรับ มื้อนี้นางอิ๋มขอตัวไปกินข้าวกับครอบครัวก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวนางอิ๋มกินเพื่อทุกคนนะคะ บ๊ายบาย